ปาด เมนูของตุ๊ตาวันนี้อะไรเนี่ยลาบเป็ด กับข้าวเหนียวแซ่บๆจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ ปั้นหม่มจิ้หม่มหม่มบุ้มบุ้ม จิ้หม่มบุ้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 ม ให้ตายกินข้าวยังไงน้องไข่บอก
อืม
กินกับไข่ อันนี้กรอบพี่น้องผักกรอบผักอะไรนะ ต้มจืดวันนี้ เชฟแอนวันนี้จ้า เชฟแอนทำปลาส้มจ้า
กินได้บ่จ้า สิกินได้บ่จ้า
ค่ะ เก่งมากเลย
กินได้ก็กินกินไปได้ก็เททิ้งพระอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอก
รสชาติเนี่ย
อีหล่าคือจะสร้างเนี่ยลูก เนี่ยเป็นสาวเนี่ย
แค่ข้าวเจ้าคนเดียว
ข้าวเจ้าค่ะ
เจ้าเนาะ เหนียว
ลาบเป็ดด้วยหนู มันก็กินได้ทั้งอย่างหนู
ข้าวเหนียวมันเย็นอยู่นะ
กินทั้งสองอย่าง
จิ้มมันก่อน
แม่นกินได้เบิดล่ะ บ่เละเด้อจ้า
อร่อยนะลาบเป็ด อร่อย มันจะบะหมี่เลย
หืม
คือบะหมี่
เนี่ย
คือตัวบะหมี่
เอามันสุกมีเลย
นี่ไงนี่ อ้าปาก อันนี้
มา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 พ่อกินเหมือนกันเนี่ย ฮัม ฮัม
เก่งมาก
ยังไง
หน้ามันหวานเนาะเป็นแต่เป็นประมาณให้ทำ
ฮะ เขาไม่มีน้ำตาล
อันเป็นฟา บ้า
อันใด
ก็หวานครับวันนี้
อันใด
เขาไม่มีน้ำตาลแต่ว่าหวานหวานเป็นแบบ
มันเป็น ไม่น้ำตาล
นี่นะ
ว่าแบบเป็นคอลลาเจน
นี่นะ
วิสซี่อย่างพวกนี้เลย
แมนวิตามินซีของไอ้จากบ้าน ฮาแคทมี่ แม่ก็ส่งอันอย่างเหมือนส่งซีอย่างร่วมกัน
อร่อย
อร่อยอยู่
ละเธอ
ซิมกะเพรา
อาจจะขาดน้ำปลาเด้อ
ไปซิมให้อยู่ค่ะ
อาจจะเสียน้ำปลานิดนึงกันป่ะ
มาเป็นคน
เป็นคนกินจางมาแม่นะ
แมน
เพราะว่าเมื่อกี้ซิมแล้ว
อย่ากินเข้มหลายเขาก็ออกจาก โรงพยาบาลมานั่นน่ะ
จ้า อุ้ยมือนี่เขานี่มันดีเนาะ
อ้าปากค่ะมามา
จะกินรสจัด เอาจัด
ไปแล้วพี่น้อง อาหารมื้อแรกอยู่ที่บ้านเราวันนี้ ก็จะเป็น ลาบเป็ดอร่อยอร่อย ลาบเป็ดแซ่บๆพี่น้อง
กุ้งจากมาดามตุง
กินน้ำผัก แซ่บ
เก่งมากมาก เขาเบิดปากก็เลยมาหาแม่
หูจัก